ส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมแล้วคิดว่าตัวเองจะได้ไปได้ได้เงิน ห้าพัน น่ะเอาง่ายแล้วกัน
ค่ะ
ไปยื่นทะเบียนไปไปไปเอ่อไปสมัครม สี่สิบ ซึ่งสำนักงานประกันสังคมอยากให้ใครที่ทำงาน
<laughs>
ทุกคนไปสมัคร
ค่ะ
เออแต่ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะ
แล้วมีคุณผู้ชมเขาถามมาค่ะว่าอาจารย์ถ้าเกิดว่าเราไปสมัครเป็นผู้ประกันตนม สี่สิบ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยได้รับเงิน
เออ
ห้าพัน บาทมาแล้วปุ๊บเนี่ย
เออ เออเราจะเลิกใช่ไหม
แล้วเราจะเลิกได้ไหม
เราเราไม่จ่ายไปเขาก็เลิกเราเราไม่จ่ายเขาเป็นเวลากี่นั่นเขาก็ตัดเราออกจากระบบโดยโดยโดยธรรมชาติอยู่แล้วเราไม่เลิกเขาก็เลิกเรา
อ่า อ่าได้คำตอบแล้ว
ก็เราไม่ก็เราไม่จ่ายเขาเขาก็ต้องเลิกเราอยู่ดีเออ
ค่ะอาจารย์คะเรื่องเงิน ห้าพัน กรณีที่เกษียณแล้วและเปลี่ยนจากม สามสิบสาม มาประกันตนเองม สามสิบเก้ามาหลายปีแล้ว
อ่าตอนนี้เขาอยู่ในมสามเก้าโอเค
ค่ะจะได้เงิน
อ่า
ห้าพัน นี้หรือเปล่า
ก็ถามว่าเขาอยู่ในมสามเก้าเนี่ยสิ่งที่เขาอยู่เนี่ย มันเป็นกิจการที่ได้รับผลกระทบตามเกณฑ์ที่เขาจะออกไหม
ก็ต้องยึดโยงกับเก้าประเภทกิจการ
ถ้าไม่อยู่ก็ไม่ได้
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้นะผมจะบอกให้นะจะเอาเงินประกันสังคมจะเอาเงินรัฐบาลเนี่ยมันไม่ง่ายๆนะโอ้โห
เออ ใช่ค่ะ